สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links นะฮะ วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะก็จะทำการอัปเดตในส่วนของตัว deck Photon ที่มีของเสริมในส่วนของตัว Cyber Dragon Infinity เข้ามาช่วยด้วยนั่นเองนะ ก็เป็นอีก deck นะฮะที่ก่อนนี้ก็เล่นได้ flow ระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่ามีในส่วนของตัวเฟลแกนนะฮะในการเล่นคู่กับตัว deck แต่ว่าพอมี Infinity เข้ามาเนี่ยก็สามารถที่จะเอา Infinity เนี่ยมาใส่ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะใส่คู่กับเฟลแกนด้วยเนื่องจากว่ามันติดเลข 1 ทั้งคู่นะฮะ แต่ผมก็ยังเลือกที่จะใส่ตัว Infinity มานะ เพราะว่าตัวโซเจอร์เราก็จะได้มีทางเลือกเพิ่มขึ้นในระหว่างที่ทำการ special ตัวเขาด้วย เพราะว่าจะสามารถทำการ special ตัวเขาแล้วก็ขึ้นเป็นโนวาแล้วก็ rank up เป็นตัว Infinity ด้วยนะ อีกอย่าง Infinity เนี่ยมันจะมีอะไรที่ค่อนข้างจัดจ้านกว่าตัวเฟลแกนอย่างหนึ่งคือสามารถทำการ NTR มอนแข่งมาเป็นไส้วัตถุดิบตัวเองได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ในดูส่วนของตัว skill เนี่ย skill แน่นอนฮะใช้ skill เดิมนะฮะก็คือ Photon Dragon Advent ครับผม ความสามารถของ skill ก็คือเราจะสามารถทำการโชว์ตัว GE นะฮะหรือว่าสามารถทำการโชว์ตัว Galaxy Knight นะครับเพื่อทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า GE หรือมอนเผ่า Warrior ที่เป็นมอนชื่อ Galaxy J Deck ขึ้นมือได้ 2 ใบโดยชื่อต่างกันนั่นเองนะฮะและจากนั้นสามารถทำการส่งการ์ดบนมือ 1 ใบลงสุสานได้ อันนี้ไม่บังคับนะจะส่งลงสุสานหรือไม่ส่งก็ได้นะฮะและความสามารถที่ 2 ของ skill ก็คือสามารถทำการส่งการ์ดที่ชื่อ Galaxy บนมือ 1 ใบลงสุสานจากนั้นสามารถทำการเล่นตัวไอเนี่ย Cloud Dragon จาก deck หรือหลุมนะฮะเข้าสนามในสภาพเซตได้นั่นเองนะฮะแต่ก็สามารถทำการเปลี่ยนสภาพเป็นตั้งโจมตีได้นะฮะ แน่นอนครับผมตัวที่ใส่นะฮะก็จะมี Galaxy Brave ก็สามารถทำการโชว์มอนโฟตอนบนมือหนึ่งใบเพื่อทำการก๊อปดาวและ special ตัวเขาได้นั่นเอง ตัวมอน GE ก็เมื่อทำการสู้กับมอนคู่แข่งก็ทำการรีมูฟตัวเขากับตัวเรานั่นเองนะฮะตัว Galaxy Soldier ผมทำการทิ้งมอนแสงใบอื่นนะฮะเพื่อทำการ special ตัวเขาจากนั้นสามารถทำการ search การ์ด Galaxy J Deck ขึ้นมือได้เองนะฮะในส่วนของ Orbital ผมสามารถทำการต่อตูดให้กับมอนโฟตอน Galaxy ได้และมอนใบนั้นพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500ฮะจากนั้นมีเทคนะฮะสามารถทำการส่งตัวเองลงสุสานได้สามารถทำการ search มอนโฟตอนหรือ Galaxy J Deck ขึ้นมือได้ยกเว้นตัวเขาเองนั่นเองนะฮะใบต่อมา Vanisher ผมตัวเขาบอกว่าไม่สามารถทำการเชิญแบบปกติได้ต้องทำการ special จากบนมือเท่านั้นนะโดยจะต้องมีการควบคุม monster โฟตอนหรือ Galaxy อยู่ในสนามก่อนนั่นเอง เมื่อตัวเขาทำการ special เข้าสนามได้นะฮะจะสามารถทำการ search ตัว GE J Deck ขึ้นมือได้ และเมื่อตัวเขาเนี่ยเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ monster Exceed นะ monster Exceed นั้นได้เทคก็คือเมื่อทำลายมอนคู่แข่งจากการต่อสู้ได้มอนใบนั้นจะถูกส่งไปรีมูฟโซนแทนนั่นเองนะฮะแล้วก็ตัว Galaxy Knight ผมถ้าหากเราทำการควบคุมมอนโฟตอนหรือ Galaxy อยู่เราสามารถทำการอัญเชิญแบบปกติโดยไม่ต้องทำการสังเวยได้ผมถ้าทำอย่างนั้นนะฮะพลังโจมตีเขาก็ลดลง 1,000 นะจากนั้นสามารถทำการขุด GE ในสุสาน1ใบเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้นั่นเองฮะ แล้วก็ใบต่อมาผมตัว Cloud Dragon ครับผมเราสามารถทำการ sac ตัวเขาได้ฮะจากนั้นจะสามารถทำการอัญเชิญมอน Galaxy Eye จากบนมือหรือในสุสานหนึ่งใบเข้าสนามได้เองฮะจากนั้นหากตัวเขาอยู่ในสุสานนะสามารถนำตัวเขาเนี่ยมาเป็นไส้วัตถุดิบให้ monster Exceed ที่ชื่อว่า Galaxy Eye ได้นั่นเองครับผมแล้วก็ Book of Equip ผมเอามากันตายนะฮะแล้วก็ Expedition ผมถ้าเราทำการควบคุม monster โฟตอนหรือ Galaxy ที่มีระดับ 5 ดาวหรือมากกว่า เราสามารถทำการ special มอนโฟตอนหรือ Galaxy ใจเด็กที่มีระดับ 5 ดาวหรือมากกว่าเข้าสนามในสภาพตั้งป้องกันได้เองฮะแล้วก็ Galaxy Zero สามารถทำการขุดมอนโฟตอน Galaxy ที่อยู่ในสุสานหนึ่งใบเข้าสนามในสภาพตั้งโจมตีได้นะฮะ จากนั้นกันตายได้ 1 ครั้งครับผม ตัวแท็กยอนดากอนผมใบนี้เนี่ยเอามาเป็นฐาน raid เอ้ยเอาเป็นฐาน raid พูดเป็น UA เอามาเป็นฐานในการ rank up เท่านั้นนะฮะ ใบต่อมาฮะดินกิสือผมเอามาทำการส่งการ์ดคู่แข่งหนึ่งใบลงสุสานเมื่อทำการอัญเชิญนะฮะแล้วก็สามารถกันบอร์ดถูกทำลายได้1ครั้งด้วยการจ่าย overlay ได้เองฮะตัว Full Armor ผมจ่าย overlay 1ใบสามารถทำการยิงการ์ดที่หงายหน้าใน field ได้นั่นเองฮะ Infinity ผมก็เป็นของเสริมหลักที่ผมอยาก present ในคลิปนี้นะฮะ ตัวเขาเนี่ยสามารถทำการ rank up มาจากตัวโนวาได้ก็คือใบนี้นั่นเองนะฮะจากนั้นตัวเขาจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 200 ต่อไส้วัตถุดิบของตัวเขา แล้วก็ turn ละครั้งครับ เราสามารถทำการ target การ์ด monster ที่ตั้งโจมตีในสนาม1ใบ สามารถนำการ์ดใบนั้นเนี่ยมาใส่เป็นไส้วัตถุดิบให้กับการ์ดใบนี้ได้ แล้วก็ระหว่าง turn เพื่อนทุกคนนะสามารถทำการจ่าย overlay 1ใบเพื่อทำการ negate effect ได้ ถ้าทำการ negate สำเร็จก็ทำการยิงการ์ดใบนั้นนั่นเองครับผม ก็ลูกเล่นของตัว Infinity ที่น่าใช้กับเฟลแกนคืออย่างแรกเลยฮะตัวเขาเนี่ยสามารถทำการ NTR มอนที่ตั้งโจมตีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นมอนของเราหรือมอนคู่แข่งนะมาเป็นไส้วัตถุดิบของตัวเขาได้ ซึ่งความสามารถของตรงเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัวเขาเนี่ยสามารถ negate อะไรก็ได้ 1 อย่าง ซึ่งเฟลแกนเนี่ยมัน negate ได้แต่ effect monster อ่ะ เนี่ยสามารถทำการ negate ได้แต่ effect monster ที่หงายอยู่ในสนามนั่นเองนะฮะ ซึ่งภาษีของตัว Infinity เนี่ยค่อนข้างที่จะดีกว่า ไปต่อมาฮะตัว Cipher Blade ก็ผมตัวเขาสามารถทำการ rank up มาจากมอน Exceed rank 8 ที่ชื่อ Galaxy Eye ได้ด้วยนะ แล้วก็ทำการจ่าย overlay 1ใบทำการยิงการ์ดในสนาม1ใบทิ้งได้เลยใบต่อมาฮะตัว Sky Prison ครับผม ตัวเขาเนี่ยจะพลังโจมตี def เพิ่มขึ้น 100 ต่อมอนที่อยู่ในสุสานผู้เล่นทุกคนนะฮะ แล้วก็ turn ละครั้งครับทำการจ่าย overlay จากการ์ดใบนี้ฮะจนกว่าจะจบ turn หน้าคู่แข่งครับผมตัวเขาจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกเลย และผู้เล่นทุกคนจะไม่สามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษ monster จากหลุมได้เลยนั่นเองฮะ ตัวบาร์จากอนผมเมื่อทำการอัญเชิญ monster Exceed ใบนี้นะฮะเราสามารถทำการ special มอนโฟตอนออกจากบนมือได้นั่นเองฮะแล้วก็ตราบใดที่มอน Exceed ใบนี้ยังคงอยู่ในสนามนะฮะคู่แข่งไม่สามารถทำการ target ใส่ monster ที่มีพลังโจมตี 2,000 หรือมากกว่าของเราด้วยการ์ดเอฟเฟกได้ด้วยนั่นเองครับผมและก็จะไม่สามารถถูกทำลายด้วยการ์ดเอฟเฟกด้วยนะฮะแล้วก็ turn ละครั้งครับ ระหว่าง turn ของคู่แข่งนะครับคือเอฟเฟกทำการจ่าย overlay 1ใบจากการ์ดใบนี้จากนั้นจะสามารถทำการ special ตัว GE จากในสุสานหรือ Remove Zone เข้าสนามได้นั่นเองครับผมใบสุดท้ายผม Software Lightning ฮะเมื่อตัวเขาทำการอัญเชิญลิงก์มาสำเร็จนะ สามารถทำการขุดการ์ด monster ที่ชื่อโฟตอนหรือ Galaxy ในหลุมหนึ่งใบขึ้นมือได้ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งในช่วง main phase คู่แข่งของผม Quick Effect เราสามารถทำการทิ้งการ์ดที่ชื่อโฟตอนกับการ์ดที่ชื่อ Galaxy เนี่ยรวมกัน 2 ใบนะเพื่อทำการยิงมอนที่ทำการ special แบบพิเศษของคู่แข่งได้นั่นเองฮะหรือถ้าหากเรามีตัวมอน GE บนมือนะเราก็สามารถทำการทิ้งตัว GE 1ใบแทนนะเพื่อทำการยิงได้นั่นเองครับผม ในส่วนของตัว replay เนี่ยผม save มา 2 ตัวนะ เพราะว่าวิธีการเล่นจริงๆ ก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่นะ แค่มันเป็นการตั้งบอร์ดโดยใช้ Galaxy Soldier และขึ้นเป็นตัว Infinity นั่นเองนะฮะ มา replay แรกอันนี้เจอกับ deck สุดน่ารำคาญใน patch เราปัจจุบันนี้ก็คือตัว p d p a n นั่นเอง แต่ว่า gameplay นี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นเป็น Infinity นะครับ เนื่องจากตัวSoldier มันไม่ได้ขึ้นมือผมนั่นเองฮะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะ ถ้าโซเจอร์ไม่ขึ้นก็คือไม่ได้เล่นนะ <laughs> อย่างน้อยต้องขึ้นมือใบหนึ่งอ่ะเออได้เล่นแน่ๆนะ Infinity อันนี้โชคดีนะ ได้เริ่มหลังนะ ถ้าเจอกับ deck AP d p เนี่ยได้เริ่มก่อนเนี่ย แล้วถ้าเราเป็น deck ธาตุมืดนะโหยแม่งใจจะขาด จริงๆถ้าถึงไม่ใช่ deck ธาตุมืดนะ ได้เริ่มก่อนแล้วเจอ deck นี้ก็ใจขาดทุกคนละ <laughs> เมื่อใช้งาน skill นะฮะทำการ search การ์ดแล้วก็ทำการเสกนะฮะในส่วนของฟิวชั่นนะทำการอัญเชิญฟิวชั่นนะออกมาในส่วนของตัวอาบูโรครับผมเอฟเฟกต์อาบูโรนะฮะทำการ search นะฮะแล้วก็เอฟเฟกของตัวผึ้งนะฮะทำการ search ซ้ำครับผมทำการ search ตัวสคอร์ปิโอนะฮะแล้วก็ทำการ search ในส่วนของตัวซาร่าฮะเอฟเฟกต์อาบูโรครับผมทำการ sac ตัวเองนะทำการ special ในส่วนของผึ้งนะฮะทำการอัญเชิญซาร่าครับผมทำการขึ้นนะฮะในส่วนของตัว Xyz ฮะเป็นลิลิคัสไนติงเกลนั่นเองฮะผู้แข่งทำการจบ turn เลยนะเข้า turn ครับผมเอฟเฟกต์ไนติงเกลทำการจ่ายโอเลยฮะจังหวะนี้ผมทำการ chain ต่อในส่วนของ Book of Moon ฮะทำการจับคว่ำไปเลยนะเอฟเฟกต์ผึ้งครับผมทำการ search ในส่วนของตัวซาร่าขึ้นมือครับผมใช้งาน skill ว่าทำการโชว์ Galaxy Knight ทำการ search ตัว Galaxy Knight ขึ้นมือแล้วก็ตัว GE นะฮะแล้วก็ทำการส่ง GE 1ใบลงสุสานไปครับผมแล้วก็จังหวะนี้ผมทำการใช้เอฟเฟกต์ของตัว Galaxy Brave นะฮะทำการโชว์ในส่วนของตัว Vanisher บนมือนะแล้วทำการ special ฮะแล้วก๊อปดาวมาเป็น4นะฮะทำการก๊อปพลังโจมตีไปฮะทำการเชิญในส่วนของตัว Vanishing ฮะทำการ search ตัว GE ขึ้นมือครับขึ้น XC ครับผมเอาในส่วนของตัว Blast Dragon ฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ Blast ฮะทำการ special ในส่วนของตัว GE นั่นเองฮะทำการเชิญแบบปกติตัว Galaxy Knight ฮะเอฟเฟกต์ครับผมทำการขุด GE ฮะทำการขึ้น Xyz ต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัวแท็กย้อนผมแล้วก็ขึ้น Xyz Rank Up ครับออกมาส่วนของตัว Cipher นั่นเองฮะเอฟเฟกต์ Cipher ฮะทำการจ่าย overlay หนึ่งฮะทำการยิงฮะทำการโจมตีฮะจังหวะนี้นะผมทำการโจมตีเพื่อที่จะบังคับให้เขาเล่น hand trap นะเพราะว่าทุกครั้งที่เราโจมตีไปเนี่ยเวลาฝั่งนู้นมันจะเล่นมันจะวิ่งตลอดเลยมันจะถือว่าเป็นการบังคับให้คู่แข่งต้องคิดนะถ้าคู่แข่งที่เผลอไม่ดูลูกเกมดีๆเนี่ยอาจจะ time limit แพ้ไปเลยนั่นเองนะอะไรประมาณนั้นนั่นเองแต่วันนี้คู่แข่งไม่ไหวแล้วนะเราตีบ่อยเกินไปอ่ะเพราะเวลามันนับตลอดนะคู่แข่งเลยทำการ special ตัวซาร่าแม่งเลยนะเอา turn คู่แข่งฮะใช้งานในส่วนของตัวโพนิกฮะใช้เราใช้เอฟเฟกต์ของบาร์นะจ่าย overlay หนึ่งฮะทำการ special ตัว GE ในหลุมเข้าสนามครับเอฟเฟกต์ของโพนิกฮะทำการ special ในส่วนของผึ้งฮะคู่แข่งขึ้นลิงฮะในส่วนของตัวฟีนิกซ์ครับผมเอฟเฟกต์ฟีนิกซ์ฮะทำการทิ้งมือฮะทิ้งส่วนของไฮด้าฮะเอฟเฟกต์พึ่งเอฟเฟกต์พึ่งเอฟเฟกต์พึ่งเลยล่ะ <laughs> ทำการ search อีกัวน่านะฮะทำยิงแข่งหลังไปเดี๋ยวคู่แข่งใช้งานในส่วนของตัวการ์ดเวทนะทำการแปะเคาน์เตอร์ให้เรานะแต่ว่าเอฟเฟกต์ของบาร์นะนอกจากตัวเขาแล้วใบอื่นเนี่ยแปะไม่ได้แน่นอนครับผม เพื่อใช้งานเอฟเฟกต์ไฮด้าครับ ขึ้นลิงก์ต่อฮะ เอามาในส่วนของยูนิคอร์นนะ เอฟเฟกต์ยูนิคอร์นผมทิ้งมือฮะทำการเตะตัว มันชื่ออะไรนะ ไวเปอร์เบดของเรากลับเข้า Extra Deck นั่นเองฮะจังหวะนี้ใช้พาทิกต่อครับผมทำการ special ฮะในส่วนของตัว Scorpio ครับผม ทำการ search Scorpio ขึ้นมือนะฮะ Scorpio ด้วยแม่งเลยเอฟเฟกต์ Scorpio ฮะในสนามมาทิ้งมือ Scorpio ฮะทำการ special ส่วนของคอบบ้าครับเอฟเฟกต์คอบบ้าทำการ search Recovery ครับผม เพื่อทำการใช้งาน Recovery ฮะทำการรีสเปย์ไม่ใช่สเปย์ รีตัวฟิวชั่นกับตัวคอบบ้าในหลุมขึ้นมือนะ แล้วให้ทำการอัญเชิญฟิวชั่นต่อเนื่องฮะ ออกมาในส่วนของตัว Starving Venom นะ เอฟเฟกต์ Starving Venom นะทำการก๊อปพลังโจมตีของตัว GE เราครับผมแล้วก็ทำการก๊อปเอฟเฟกต์ GE เรานะ เอฟเฟกต์ของ Hydra ทำการรีมูฟครับทำการลดพลังโจมตีตีเข้ามา จังหวะนี้ผมเราใช้งาน เอฟเฟกต์ GE รีมูฟคู่ครับผม เอฟเฟกต์ตอน end phase นะกลับมา เข้า turn นะ ขึ้นลิงก์ครับผมออกมาในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ เอฟเฟกต์ซอฟต์แวร์ทำการเก็บในส่วนของแท็กยอนนะผม งาน skill ฮะทำการทิ้งในส่วนของ Galaxy Knight ทำการเล่นคาวฮะ ทำการหงายหน้าคาวฮะ อัญเชิญในส่วนของตัว Galaxy Knight ทำการขุด GE ครับผม เอฟเฟกต์คาวผมทำการ sac ตัวเองฮะ ทำการสเปรย์ส่วนของตัว GE ในหลุมฮะเอ็กซีต่อเนื่องฮะออกมาในส่วนของตัวดินยิสึครับผม ทำการส่งในส่วนของ Starving Venom ลงสุสานนะฮะ ทำการโจมตีเคลียร์ในส่วนยูนิคอร์นนะและทำการโจมตีผู้เล่นโดยตรงฮะผู้แข่งใช้งานไฮด้าอีกหนึ่งครั้งฮะลดพลังโจมตีดินยิสึลงนะแล้วก็ทำการโจมตีปิดด้วยส่วนของตัวซอฟต์แวร์นั่นเองครับผม ก็จะอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ replay ที่2ผมอันนี้เจอกับ deck นกครับผมนี้เรียกได้ว่าเจอกับ deck meta tier 1 2 deck เลยนะ replay นี้เรียกว่าตึงๆเลยแหละ อันนี้ที่เริ่มก่อนนะ มือนี้ถือว่าดีละ ใช้งาน skill ผมทำการโชว์ GE นะฮะ ทำการ search ตัว Brave กับตัว Galaxy Knight ขึ้นมือผม เอฟเฟกต์ Brave ฮะทำการโชว์ในส่วนของ Vanisher ฮะสเปซผม ทำการสเปซ Vanisher ครับเอฟเฟกต์ Vanisher ทำการ search GE ฮะ ทำการขึ้นนะในส่วนของตัว Blast ครับผม เอฟเฟกต์ของ Blast ฮะ ไม่ทำการสเปรย์นะฮะแล้วก็ไม่ทิ้งด้วยจังหวะนี้ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Galaxy Soldier นะทำการทิ้ง GE ลงสุสานครับผม เอฟเฟกต์ของ Soldier ฮะทำการ search Soldier ครับผม เหมือนเดิมฮะทำการทิ้ง GE อีกใบฮะทำการสเปรย์ฮะ ฟิลิกซีครับผม เอามาในส่วนของตัว Nova เนี่ยฮะ rank up ต่อฮะเอามาในส่วนของตัว Infinity ครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Knight นะฮะทำการขุด GE ขึ้นมา ทำการขึ้น XC ต่อเนื่องฮะ ออกมาในส่วนของตัว Sky Prison นะฮะ ใช้งานเอฟเฟกของ Sky Prison นะทำการจ่าย overlay หนึ่งฮะทำการห้าม ผู้เล่นทุกคนเนี่ย special มอนจากหลุมนั่นเองก็เพราะว่าเราเจอกับลีลิคัสเนี่ยลีลิคัสมันมีเอฟเฟกต์นกหลายๆใบทำการขุดมอนนกจากสุสานได้นะครับเราก็ทำการปิดเอฟเฟกต์ตรงนั้นไปนะจังหวะนี้ทำการใช้งาน Orbital นะฮะ เสียบตูดให้กับตัว Blast Dragon เองจังหวะนี้นะคู่แข่งก็จะไม่สามารถทำการ target ใส่มอนฝั่งเราได้เลยเองเพราะเงื่อนไขเราครบทุกใบนะฮะ คู่แข่งใช้งานชันเนอร์นะฮะจังหวะนี้ใช้งานเอฟเฟกต์ของตัว Infinity ทำการ negate ไปนะเพราะเราไม่ให้เขาเล่นของต่อนะฮะ คู่แข่งใช้งานเอฟเฟกต์ของตัว ไอ้นกเหลืองนะฮะ ทำการ special นกน้ำตาลหน่อยเอฟเฟกต์นกน้ำตาลนะทำการ search นกดำนะ จำชื่อไม่ได้นะเรียกเป็นสีแทนแล้วกัน <laughs> ขึ้น XC นะออกมาในส่วนของตัวไนท์นิเกลนั่นเองฮะ เอฟเฟกต์นกน้ำตาลนะทำให้ไม่สามารถทำการ target ใส่นาติงเกลได้นี่นะฮะ แข่งทำการหมอบแผงหลังแล้วใช้งาน skill ผมทำการโชว์นกดำฮะแล้วทำการถมนกน้ำตานกเทานะฮะ เอฟเฟกต์นกเทาทำการเสียบไส้ฮะ ไนติงเกลว่าทำการโจมตีเรา2ครั้งฮะเพราะมีไส้วอลเลย์2ใบนั่นเองนะฮะ เข้า turn เราฮะ ใช้งานเอฟเฟกต์ Sky Prison อีกหนึ่งครั้งฮะทุกแห่งทำการเปิดในส่วนของตัว Shadow Mirror นะจังหวะนี้เราใช้ Infinity negate ไปเลยนะฮะ คู่แข่งก็ทำการ ใช้เอฟเฟกต์ไนติงเกลนะเพื่อทำการ save ชีวิตฝั่งนู้นกันเพราะว่าไนติงเกลสามารถทำการจ่าย overlay เพื่อ save damage ที่จะได้รับใน turn นี้ได้ด้วยนั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ทำการหมอบและโจมตีเล่นๆนะมันไส้ไม่ใช่อะไรหรอกครับ <laughs> เพื่อทำการ special ส่วนของตัวนกดำนะความสามารถของตัวนกดำนะ เนี่ยจริงๆจังหวะนี้ถือว่าเป็น misplay ของผมเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะถือว่าแก้เกมได้ฮะ ทำการขึ้น XC นะออกมาในส่วนของตัวทรูลินะ มันไม่ใช่ทรูลิทรูชใช่ไหม ทรูช เอฟเฟกต์ทรูชนะผม จังหวะนี้ผมใช้งานเอฟเฟกต์ของตัว Infinity ฮะ negate ไปฮะ แล้วก็คู่แข่งเนี่ยใช้งานเอฟเฟกต์ของ Nightingale นะเพื่อทำการ save ชีวิตของตัวทรูชไว้นั่นเองนะ โจมตีฮะเอฟเฟกต์ทรูชครับผม ตามเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัว Nightingale นะฮะ เข้า turn ครับผมใช้งานเอฟเฟกต์ของตัว Infinity ทำการดูดทรูชมานะฮะแล้วก็ทำการโจมตีปิดเกมไปเลยเพราะว่า Nightingale ไม่มีไส้แล้วนั่นเองนะฮะ ก็จะอะไรประมาณนี้ครับผม เรียกได้ว่าตัว deck Photon เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างจะ flow ในแบบของมันอยู่แล้วนะฮะและพอยิ่งมีในส่วนของตัว Cyber Dragon เข้ามาเนี่ยทำให้ในส่วนของตัว deck เนี่ยค่อนข้างที่จะ flow ขึ้นระดับหนึ่งกันเพราะว่าก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะฮะตัวหน้าที่หลักๆของตัว Soldier ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าที่แค่2อย่างฮะก็คือ สเปรย์เขาเพื่อขึ้นบอร์ดเป็นซอฟต์แวร์กับอีกอย่างหนึ่งคือขึ้นบอร์ดมาเพื่อขึ้นเป็นตัววิมานะนั่นเองนะฮะแต่พอการมาของตัว Infinity เนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ย มีหน้าที่หลักๆเลยคือขึ้นเป็นโนวาแล้วก็ขึ้นเป็นตัว Infinity ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะถามว่า ถ้าหากเราเล่นแบบแต่ก่อนเนี่ยมันจะบอร์ดไม่แข็งกว่าเหรอเพราะว่าเราจะยืนได้ทั้งเฟลแกนที่ติดเลขหนึ่งแล้วก็วิมานะก็คือเราจะ negate effect monster ได้ทั้ง2ครั้งนะซึ่งก็คือ ถ้าหากเทียบกันกับ Infinity แล้วผมมองว่าภาษี Infinity จะดีกว่านิดนึงเพราะว่า ตัวเฟลแกนกับมิมานะยืนบอร์ดได้ negate 2ทีก็จริงแต่การ negate 2ทีนั้นน่ะมัน negate ได้แต่ effect monster นะฮะถ้าเทียบกันกับ Infinity เนี่ยสามารถ negate อะไรก็ได้หนึ่งทีเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างภาษีดีกว่าเพราะว่าซึ่งบาง deck อาจจะใช้เป็นเวทหรือว่าใช้กับดักในการเปิดเกมนั่นเองนะฮะก็จะอะไรประมาณนั้นฮะในส่วนของตัว Infinity ก็จะสามารถทำการ negate ได้เองมาเล่นสดหนึ่งตา ดูซิว่าจะเจออะไรบ้างนะฮะ ให้เดาก็จะมีประมาณ3 deck แหละบูอาย ทีเดแพนแล้วก็ลีลีคัตนะฮะให้ตายเถอะ <laughs> เจอกับยามิยูกินะฮะ ได้เริ่มก่อนโอเคถ้ามือเราไม่แย่เกินไปจะถือว่า ได้แหละ เจอกับ แบ็กมิเชียนใช่ไหม โอเคจัดว่าได้อยู่นะฮะ ได้ปะวะ <laughs> โอเคผมทำการโชว์ GE นะฮะ แล้วก็ทำการ search Galaxy Brave แล้วก็ตัว Galaxy Knight ขึ้นมือ จังหวะนี้ผมจะถม GE ลงหลุมเลยนะฮะ โอเคแล้วก็ใช้งาน Effect Brave ผมทำการก๊อปดาวตัว Vanisher แล้วก็สเปรย์เลย แล้วก็ทำการก๊อปพลังโจมตีแล้วผมจะดู chain ฝั่งนู้นนะว่ามี chain effect ขึ้นหรือเปล่า โอเคฝั่งนู้นไม่มี chain นะฮะ ผมจะทำการหมอบในส่วนของ Eclipse เลย แล้วก็ทำการสเปรย์ให้ในส่วนของ Vanisher ครับผม Effect Vanisher ฮะทำการ search GE ขึ้นมือครับผม จังหวะนี้ผมจะทำการขึ้น Exceed นะฮะออกมาในส่วนของตัว Photon โอเค แล้วผมก็จะไม่สเปรย์นะฮะ ผมจะทำการอัญเชิญในส่วนของตัว Galaxy Knight ฮะ ทำการขุด GE เข้าสนามฮะ แล้วก็ใช้งาน Expedition ครับผม ทำการสเปรย์ในส่วนของตัว Soldier นะฮะเข้าสนามผม Effect Soldier ฮะ ทำการ search ตัวเองขึ้นมือเลยฮะ เราเจอกับ Black Magician ผมว่า สิ่งที่น่ารำคาญของ Black Magician เนี่ย ดินกิสึยังก่อน ผมว่าขึ้นเป็น Sky Prison ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็ใช้งาน Soldier ฮะ ทำการทิ้ง GE ไปเลย แล้วก็สเปซผม ทำการขึ้นฮะในส่วนของตัวโนวาผม แล้วก็ทำการ rank up นะฮะ เป็นในส่วนของ Infinity ฮะ แล้วก็ใช้งานเอฟเฟกของตัว Sky Prison ครับผม ทำการจ่ายโอเลนะฮะ negate การอัญเชิญจากหลุมไปฮะ จริงๆผมว่าขึ้นดินกิสึน่าจะโอเคกว่าปะเดี๋ยวมาดูกันนะในรูปเกมฮะ ผู้แข่งทำการอัญเชิญฮะในส่วนของตัว Blue Eye ครับผม เขาจะยุ่งกับแผงหลังเรานะฮะปล่อยเลยฮะ ใช้งานโซฮะ จังหวะนี้เขาจะใช้งานโซเหรอ ผมว่าผม negate โซเลยแล้วกันนะ โอเคครับผม ผู้แข่งใช้งาน Battle Chronicle นะฮะ อาจจะ search fusion ขึ้นมือ ต้องมาดูกันว่าบนมือเขามีอะไรบ้างนะฮะ ทำการหมอบแผงหลังฮะ2ใบ 3ใบฮะ เข้า turn ครับผม Banisher ฮะ จริงๆจังหวะนี้อยากได้โอบิตองนะ ผมจะเอามาต่อตูดไอ้นี่ <coughs> ตั้งโจมตีเลยก็ได้มา มีการ chain นะฮะ ตั้งโจมตีเลยฮะ เรา negate ได้1ทีอะ เรา negate ได้1ที ผมลงเลยดีไหม search GE ขึ้นมือ ผมลงเลยแล้วกันนะ ยังไงฝั่งนู้นก็ทำการ target ผมไม่ได้แล้ว ต้องผ่านไอ้หมอนี่ก่อนนะฮะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัว Infinity นะฮะ ทำการดูด Vanisher ฮะ เข้าตูดตัวเองแล้ว ฝั่งอาจจะทำการคิดอยู่นะว่ายังไงดีฮะ จริงๆช็อตนี้เขา crack down นะเขาสามารถ crack down ใส่ Blast Dragon ได้แต่ผมก็จะปล่อยนะถ้าเขาอยากได้ใบนี้ไปอะ โอเคครับผม จากวันนี้ผมใช้งาน skill เลยแล้วกัน ทำการส่งตัว GE จากบนมือลงสุสานนะฮะ แล้วก็ทำการเล่นตัว Cloud Dragon จากใน deck นั่นเองฮะ เรียบร้อยผมขึ้น waiting for response นะ ยังไงฮะแขว่งออกเกมแล้วหรือยัง ผมว่าน่าจะออกแล้วนะ เพราะตอนนี้บอร์ดตีเราพอมากเลยเราเล่น Cloud Dragon ใช่ไหมเราก็จะทำการ sac Cloud Dragon เพื่อเรียก GE จากหลุมเข้าสนามได้นี่เองนะแล้วจากนั้นเราก็จะใช้เอฟเฟกของตัวSky Prison นะทำการปิดการใช้จากหลุมนั่นเองฮะคู่แข่งเรียบร้อยออกเกมผมก็จะอะไรประมาณนี้ผมการมีอยู่ของตัว Infinity ทำให้น่ารำคาญระดับหนึ่งนะ ไม่ระดับหนึ่งอะระดับเยอะเลยแหละ <laughs> มาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองจัดกันดูนะฮะในส่วนของตัว Brave ครับผมบาร์ไปนี้เนี่ยหาได้จากการอัพเลเวลตัวไคโตะเลยนั่นเองฮะ ตัวGE ครับผม หาได้จาก Box Photon of Galaxy นั่นเองครับผม ตัว Soldier นะฮะหาได้จาก Tachyon of Galaxy ฮะ ตัว Orbital ครับผม หาได้จาก Darkness Gimmick ฮะ แล้วก็ Vanisher ครับผม หาได้จาก Galaxy เอ้ยไม่ใช่Photon of Galaxy ก็ถูกแล้วนี่หว่า <laughs> ตัว Galaxy Knight ครับ หาได้จาก Heart of Exceed นั่นเองฮะ แล้วก็ตัวแท็กCloud Dragon นะหาได้จาก Heart of Exceed ฮะ แล้วก็ Book of Eclipse ครับผม หาได้จาก Majestic Magic นะฮะ ในส่วนของตัว Book of Eclipse เนี่ยถ้าหากใครมี3ผมแนะนำให้ใส่3นะแล้วถ้าหากใส่3เนี่ยให้ลดอะไรไหมก็ผมมองว่า Galaxy Zero เนี่ยเอาออกก็ได้หรือถ้าไม่เอาออกก็เล่นเป็นเด็ก21ใบเลยก็ได้เช่นเดียวกันฮะExpedition ครับผมหาได้จาก Heart of Exceed ครับผม แล้วก็ Zero ฮะ หาได้จาก Heart of Exceed 20ยี่อะไรล่ะเช่นกัน <laughs> แท็กย้อนผม หาได้ Tachyon of Galaxy นะฮะ ดินกิเสือ หาได้จาก Software Lightning ครับผม แล้วก็ตัว Full Arm นะหาได้จาก Heart of Exceed ฮะ แล้วก็ Infinity ฮะ หาได้จากBundle Set ครับผม Nova ฮะอันนี้ได้จาก SD ของตัวชุด Cyber Dragon Style Extreme นั่นเองนะ แล้วก็ตัวBlade ครับผม Cyber Blade หาได้จาก Heart of Exceed ครับผม Sky Prison ครับผม หาได้จาก Infinite Ray Fantastic Arc แล้วก็มีใน Volume นะ แล้วก็ Blast Dragon ครับผม อันนี้ได้จาก Tachyon of Galaxy นะฮะแล้วก็ Software ฮะหาได้จาก Software Lightning นั่นเองครับผมก็ List Deck Galaxy Eye Photon Dragon หรือ deck Photon ของผมก็จะหน้าตาประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่น deck นี้เหมือนกันเป็น main deck นี้เหมือนกัน หรือคิดจะจัด deck นี้เนี่ยก็ลองมาพูดคุยกันนะครับ ระหว่างการใส่ตัว Infinity เข้ามาใน deck นี้ หรือการไม่ใส่เนี่ยมันแตกต่างกันมากไหมส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างแตกต่างนะใครที่ยังเล่นเป็นเซต combo เฟลแกนกับวิมานะอยู่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะว่าระหว่าง list นี้กับ list นั้นถูกใจ list ไหนมากกว่ากันนั่นเองนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพูดคุยใน live stream สด YouTube ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ
เชิญเพนดูลัม ติดตามช่อง Na NuenGz
กับช่อง Have Fun
Have fun ด้วยนะ